สวัสดีครับ วันนี้ผม ได้มีโอกาสมาลองเล่น Apple Watch ที่ Apple Store ที่ฮ่องกงนะครับ ก็ ในตอนนี้วันแรกวันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยเขา รอบที่ผมได้ต่อคิวเข้ามาเนี่ยเขาให้ ลองแค่จับๆกับใส่ข้อมือดู เขายังไม่มี ตัวที่ให้เปิดฟังก์ชันลองเล่นข้างในดูนะครับ ก็ตัวแรกที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยมันจะเป็นตัว สายซิลิโคนขนาด สี่สิบสอง มิลนะครับ ก็มันจะ ตอนที่ใส่เนี่ยตัวสายเนี่ยมัน นิ่มๆดีลื่นๆนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวครับ ก็คือตอนที่ใส่เนี่ยมันจะไม่เหมือนนาฬิกาทั่วไป เพราะว่าตอนตัวล็อกตัวสายกับตัวสอดเก็บสายเนี่ยมันจะไม่เหมือนปกติอย่างอื่นนะครับ ส่วนตัวที่สองที่ผมได้ลองเนี่ยก็ มันจะเป็นสายหนังนะครับ มันจะเป็นหนังคิดว่าน่าจะเป็นประเภทเดียวกับ ตัว ที่เอามาทำ เคส iPhone หก กับพวก Smart Cover ของ iPad นะครับ คิดว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกัน เพราะจับดูรูปๆแล้วมันเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เวลาใส่เก็บเนี่ยมันก็จะเป็นม้วนกลับแล้วก็ติดกับเป็นเหมือนเป็นแม่เหล็กติดนะครับ ก็ ก็โอเคดีดูสายเหมือนเป็น มันเป็นข้อๆครับ ก็ ส่วนวิธีถอดสายเนี่ยถอดได้ง่ายๆครับ ก็คือพลิกข้างหลังขึ้นมาแล้วก็เราก็กดปุ่มตรงกลาง มันจะมีปุ่มเล็กๆให้เรากดแล้วก็ดึงสไลด์สายตัวสายออกมาได้เลยครับ มันจะมีข้อล็อกที่ตัวสายข้างในนะครับ อันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างโอเค ไม่ต้องใช้ไขควงหรือใช้อะไรไปหมุนเปิดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ลองเปิดกดปุ่มตรงกลาง ปุ่มจะเล็กๆครับ ต้องใช้เล็บกดนิดนึงแล้วก็กดสไลด์ออกมาได้เลย แล้วก็สไลด์กลับนะฮะ เอ่อ ก็ใส่ได้ไม่ยากนะครับ ส่วนไอ้ปุ่มเม็ดมะยม แล้วก็ปุ่ม เอ่อ ปุ่มเมนูข้างๆที่ให้กดนะครับ กดง่าย แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เวลาหมุนมันจะไม่เหมือนนาฬิกาจริงๆที่มันจะเป็น มันจะเป็นขั้นๆน่ะ แต่ตัวนี้มันจะหมุนแบบลื่นๆนิดๆนิดนึงครับ ก็โดยรวมที่ผมได้ลองใส่สองตัวแรกตัวนี้เนี่ยก็ ขนาด สี่สิบสอง มิล ผมว่าสำหรับข้อมือผมก็อาจจะดูเล็กไปนิดนึง นะครับ ตัวถัดมาที่ได้ลองเนี่ยเป็นสายเหล็กนะครับ เป็นสายอลูมิเนียม ขนาด สามสิบแปด มิล นะครับ อันนี้ใส่ ฟีลลิ่งของตัวสายตัวนี้ผมชอบมาก เพราะว่าใส่แล้วมันรู้สึก เหมือนนาฬิกาปกติที่เราใส่กันจริงๆ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะกว่านะฮะ รู้สึกส่วนตัวรู้สึกชอบอันนี้มากกว่าครับ ก็วันนี้ มีโอกาสถ่ายมาได้แค่นี้ครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดแล้วก็ในสถานที่เนี่ย เอ่อเสียงมันดังมาก ไม่สามารถถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยได้ครับ ก็เลยมาอัดเสียงใส่เข้าไปในคลิปทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ ผมไปต่อคิว ถ้ามีโอกาสได้ผ่านหรือมีต่อคิวแล้ว มีโอกาสได้ลองเล่นแบบฟังก์ชันเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ